สวัสดีครับทุกคนก็ Happy New Year นะครับก็อ่ะอันนี้คลิปนี้เราก็จะพามาเดินเล่นแหละ วันนี้มันก็เป็นวันตรงกับวันที่ 1 มกราคม 2024 เลยเนาะก็ Happy New Year นะครับ แต่คลิปนี้ไม่รู้นะว่าจะออกเดือนไหนหรือยังไงก็เรามาดูกันแต่ก็ถือว่าได้อ่ะอวยพรทุกคนแล้วกันเนาะขอให้ทุกคนก็เฮงๆ ปังๆ ในปีนี้นะครับสุขภาพแข็งแรงเนาะก็กิจการรุ่งเรืองกันนะจ๊ะอ่ะวันนี้เราก็จะมาเดินเล่นกันนะครับ วันนี้เรามาห้างAventura Mall จ้ะกลับมานะครับก็ยังไงเดี๋ยววันนี้เข้าไปเดินเล่นกันนะจ๊ะวันสบายๆกันมันเป็นวันแบบปีใหม่เนอะก็วันนี้แต่งตัวกันมาแบบว่าอ่ะเต็มที่เต็มใจอ่ะนี่เห็นไหมนี่โอเค ไปจ้ะนี่ครับเห็นไหมวันนี้บรรยากาศดีมาก คนก็ออกมาแบบเดินเล่นกันเยอะแยะมากมายนะครับอ่ะคุณนายวันนี้แต่งตัวมาฉ่ำเลยอ่ะรองเท้าบูทอ่ะชุดใหม่ใส่ลายอ่ะมาถึงก็stop แรกเลยซาร่าจ้ะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้นางจะได้กี่ชุด อ่ะ อุ๊ย มันเซลล์เหรอมาทำไมมัน อ๋อ โอเค มันวันนี้มันมีโปรโมชั่นอยู่ทุกคน อ่ะ นั่นแหละ เดี๋ยวเรามาดูกันนะวันนี้นางจะได้เท่าไหร่อะไรยังไง
ก็จะได้อีกเยอะไปที่ถุง
<laughs> แล้วนางก็ไปหมกไว้เหมือนเดิม รู้เปล่าว่ามามีเสื้อในเขาเรียกว่าในสต็อกอะเรียกว่ามีประมาณแบบ100 ชิ้นอะเอาจริง ไม่แกะไม่ยังไม่ได้ใส่ยังไม่ได้แกะเยอะมาก นี่ <laughs> แล้วตอนนี้คืออะไร เชื่อว่าทุกคนเป็น <laughs> เพราะตอนเนี้ยเล้งก็เป็นเหมือนกันจ้า
เต็มไว้
เออ
ป้ายไม่แกะ
ตุน เพราะว่าเราอะไรนะ พร้อมทุกสถานการณ์ <laughs> ทุกสถานการณ์อุ้ยเดี๋ยวมีทริปไปประเทศนั้นไปนี่หรือเปล่าหรืออะไรยังไง
พร้อมทุกสถาน
หรือว่าเออมีงานนั้นงานนี้ เราสามารถอ่ะใครเป็นบ้างนะครับ คอมเมนต์กันมาจ้ะ <laughs> แล้วก็ลุคในวันนี้นะครับอ่ะ blazer ตัวใหม่นะครับของ Adidas ชอบมากเนี่ยเพิ่งใส่ครั้งแรกเลยเพิ่งซื้อมานะครับ แล้วก็เข็มขัด Y Project จ้ากางเกงของโจจีนนะครับ แล้วก็รองเท้าบูทคู่รักคู่ใจกุชชี่จ้า and กระเป๋ากูดีนะครับนี่ทุกคนตัวนี้น่ารักมากเลยเหมือนซองคังอ่ะ ในเรื่อง My Demon อ่ะ เนี่ย มันจะมีซีนหนึ่งอ่ะ ที่ซองคังใส่แบบว่าเป็น blazer แล้วตัวสั้นๆ อย่างเงี้ยเฮ้ยดี แต่ตัวนี้เรื่องรู้สึกว่ามันแบบติดไหลไปหน่อยเราต้องไปหาไซส์ว่ะ ดีมากเลยอ่ะคอนี้คือแบบมีของสวยๆเยอะนะ เนี่ย อันนี้ก็ดีอะแต่มันแบบ มันเป็นหนังปลอมอ่ะ คือเคยซื้อของซาร่าพวกหนังปลอมไปเยอะมากอะแล้วก็คือโยนทิ้งหมดเลยเพราะว่ามันพังหมดเลยก็เลยไม่เอาอีกแล้วอะเนี่ยไอตัวเมื่อกี้อะลิงตามหาอยู่ไซส์อื่นอะมันไม่มีอะมาเลยแบบตอนแรกมาไม่เอาจ้า ดูไปดูมามาเลยเห็นลองปุ๊บยังอยากได้เองด้วยจ้า สรุป <laughs> เนี่ย ของสวยเยอะมาก เนี่ยเวสเยอะมากเลย แต่มันสั้นเกินเลยใส่ไม่ได้ว่ะ อ่ะแล้วทุกคนอาจจะสงสัยอุ้ยทำไมไม่ดูของผู้ชายเลยเล้งไม่ซื้อเสื้อผ้าผู้ชายมานานมากแล้วอะเอาจริงคือแบบหลังๆนะ <laughs> คือซื้อเสื้อผ้าผู้หญิงเยอะมากๆอะอะไรอย่างเงี้ยคือบางตัวเราก็สามารถที่จะแบบใส่ได้อะแล้วก็มาลองจับดูอะไรอย่างเงี้ยพอหลังๆก็คือบอกเลยว่าแบบซื้อเสื้อผ้าผู้ชายน้อยมากๆซื้อแต่เสื้อผ้าผู้หญิงเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่า เดี๋ยวนี้มันก็คือมีความแบบเนาะ diversity คือหลากหลายอะไรเงี้ยเนาะ ก็ลองดูกันนะครับทุกคนอ่ะเป็นไงจ้าได้ยอดไหม
ได้สิ
อ่ะนี่ไงทุกคนเลยตามหาไม่เจอ อยากได้
กำลังหาให้อยู่
ลูกหาไม่เจอเลย ไม่มีแล้ว ไอวอนตัวนี้น่ารักมาทุกคนเนี่ย60เหรียญลดแล้ว สักเท่าไหร่อ่ะน่าจะเลเซ99อะไรมั้งนึงว่า เป็นไซส์ large เนี่ย สวยอ่ะ แต่มันเหมือนวูวูยังไงก็ไม่รู้ เดี๋ยวลองสวมดู เฮ้ยออกมาน่ารักอยู่ตัวเนี้ย เนี่ยเนาะ มันเป็นอย่างเงี้ยแต่นี่มันเป็นแบบกระเป๋าปลอม <laughs> เป็นช่องปลอมน่ารักมาทุกคนล่าสุดชีหายไปแล้วตอนนี้ม้าหายไปแล้ว <laughs> นี่อะไรก็หยิบเสื้อตัวนี้มาแล้วอยากได้มากอะเป็นเลื่อมๆอ่ะเดี๋ยวจะไปลองดู work ป่ะ <laughs> ทุกคนตัวนี้เป็นไงม้าไปหามาให้ <laughs> ชีสนับสนุนสุดอ่ะตัวนี้ดีไหมลูกตัวนี้สิเนี่ยใส่อะไรอย่างงี้มันก็น่ารักดีนะให้มันแบบเปิดเปิดหรือแบบ เนาะ โอเคอยู่อ่ะ เต็มไม้เต็มมือไปหมด
สีเขียวเหนียว
อ่ะเขียวเหนียวซับยังเหนียวอยู่อ่ะเขียวก็โอเค นี่ไปจ้าเดี๋ยว next stop จะไปกันที่ Hermes นะครับมาอยากเดินเข้าไปดูของกรุบกรุบ ไปจ้า โซนนี้เป็นโซนที่แบบเล้งชอบสุด <laughs> เพราะว่า มี Ladurée ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาซื้อคือจริงๆแล้วอ่ะมาแวะ Aventura Mall ทุกครั้งก็จะซื้อ Ladurée ตลอดเลยเพราะว่าเป็นอะไรที่แบบเล้งกับหมาแบบชอบมาก นะฮะ อ่ะอยู่หน้า Hermes แล้วนะครับ มันปิดเหรอมะ โอ้ย เสียใจ อ่ะทำไมวันนี้มันปิดวะแปลกประหลาดมากเลยแม่ Dear clients
Closing early
อ่าฮะ Monday Tuesday Oh my god มีงี้ด้วยอ่ะอดเลยเธออดดูของเลย
Tuesday
เฮ้
โอ้โห
อ่ะปิดจ้า
จะดูผ้าพันคอสักหน่อยดูสิ
<laughs> อ่ะไม่มันไม่อยากให้เสียตังค์ <laughs> อันจะไม่อยากให้เสียเงินจ้ะ เออ ดี
ไม่ต้องช็อป บอกว่าไม่ต้องไม่เอาตังค์
ไปจ้ะ ตลกมากแปลกประหลาด ติด
ไม่เอาตังค์ฉัน
อ่ะโอเค ลาดูเรจ้า ไป อ่ะ มาจ้า ไหนนี่ไงมีกล่อง festival ด้วยอะไรยังไม่มี นี่กล่อง festival น่ารักมากทุกคน นี่จ้า ลูกจ่ายเองจ้า เนี่ยทุกคนกล่องน่ารักมาก ทุกคนเลยเพิ่งเห็นใกล้ๆ ตอนแรกเล่นใกล้ๆมันเป็นด้านๆ อ๋อ มันเป็น glitter กิตใจน่ารัก happy Dior มีจัดซุ้ม ถ่ายรูปคิวคิว J'adore ถ่ายรูปไหมคุณนาย เดี๋ยวถ่ายให้ อ๋อ ข้างในมันเป็น exhibition น่ารักน่ารักเข้ามาดูกันนะครับทุกคน นี่ Miss Dior อ๋อ น่ารัก นี่ทุกคนกดแล้วมันก็จะมีกลิ่นออกมา หอม นี่ ตรงนี้ดีอ่ะ อุ้ย สวย ทุกคนห้องนี้น่ารักมาก นี่ เอ้ย ดี เนี่ยค่ะ เออว่ะ อ่ะ นางทำจริงจังอยู่ ป่ะป่ะ คิว ป่ะ น่ารักดีข้างใน แล้วทำยิ่งใหญ่ก็ทำยิ่งใหญ่อลังการอยู่ เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ย มันจะไม่ค่อยมีอะไรอย่างเงี้ยหรอก <laughs> เนาะ คือมีก็จะเป็นแบบจุ๊บจุ๊บจิ๊บจิ๊บอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่ได้มีแบบว่า เออ อันนี้แบบนานๆทีจะทำให้มันดูมีอะไรเนาะโอ้ยเรามาเปิดที่นี่ด้วย Love Coffee น่ารัก นี่ คนเยอะอ่ะ อยากชิม แต่คนเยอะไม่เอาอ่ะไป เดี๋ยวเราค่อยไปชิมที่นิวยอร์กเลยจบ แซนโดน่ารักมากเลยมังกรคอลเลกชันใหม่เนี่ยทุกคนต้อนรับปีนี้เลยเว้ย ปีนี้ปีมังกรทุกคน ปีเกิดของเล้งนะจ๊ะ เป็นนักษัตรของเล้งจ้า ถ้าพูดอย่างนี้ทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละว่าเราน่าจะอายุเท่าไหร่ ไม่ใช่24แน่นอน <laughs> เศร้า
สองรอบเองทำไมถ่อมตัวขนาดนั้น
น้อยสองรอบเนาะ <laughs> มีแม่อวยอยู่ตลอด <laughs> ตรงนี้น่ารักไหมทุกคน มีความประดาว สีคือดี น้องหัวใจ นี่ทุกคนเข้าไปดูกันนี้กัน น่ารัก I love ไปจ้ะ ตรงนี้เมื่อกี้ลูกดูอยู่จากข้างหน้า น่ารัก นี่อ่ะทุกคนเดี๋ยวเลนจะให้ดูคร่าวๆนะเพราะเดี๋ยวเลนขอเวลาไปดูช้อปปิ้งด้วย อุ้ย แล้วก็ stop ต่อมานะครับ Anthropologie นะครับเลนจะมาดูพวก จานอะไรเงี้ยนะครับของ Natalie Lette มันก็จะมีขายที่นี่น่ารักมาก เลนเคยมาซื้ออยู่อะไรเงี้ยแล้วก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่มันก็จะเป็นแบบเสื้อผ้าเก๋ๆอะไรเงี้ย มาชอบแบรนด์โปรดของน้าอีกหนึ่งแบรนด์อะไรเงี้ยนะครับ อ่ะสวยทุกคนเห็นป้าจานชามก็คือดีมากน่ารักมากๆและนี่เห็นไหมที่บอก ornament อ่ะมันจะลดทุกปีเว้ยแต่มันก็เหลือไม่เยอะมากในงานชอบซื้อเก็บไว้มากๆมันก็จะลด 50% เห็นป่ะราคามันก็จะดีเดี๋ยวจะมาเลือกกันนะครับ แล้วก็อันเนี้ยแกเห็นป่ะพวกเนี้ยยังชอบมากเลยเห็นป่ะเนี่ยมันก็จะเป็นของ Natalie Lette นะครับ Exclusive สำหรับกับไอตัว Anthropologie เนี่ยลายมันก็จะน่ารักเนี่ยแต่วันนี้ของ Natalie Lette มีไม่เยอะนะมีน้อยอยู่หมวกดีอ่ะ <laughs> เนี่ย วันนี้เข้ากับวันนี้เหมือนกันนะเนี่ย หยิบอะไรมาวันนี้ก็เข้ากับวันนี้ป่ะตลกอ่ะ <laughs> ใบนี้น่ารัก ตักหนึ่งนะครับนี่ <laughs> คุณนายแม่ก็อ่ะกรุบกรุบกิบกิบทุกร้านร้านละนิดร้านละหน่อยอ่ะนายอยากได้โถนี้ไงโถเทียนสวยนะโอ้ยมาไม่มีลายนกยูงน่ารัก เออเอาจ้ะ ตักตักตักสรุปเอานี่2ใบนะครับนี่เพราะมันน่ารักมากเนาะเอาไปแบบ กินขนมใส่เค้กแล้วก็ได้อันนี้นะครับเป็นเทียนมีนกยูงเนี่ยไหม มาบอกมาชอบ <laughs> คือใช้เสร็จปุ๊บเราจะได้แบบเนี่ยเอาไปล้างใช่แล้วก็ไปใส่พวก cotton bud อะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักดี นี่มาทอรี่นะครับแวะเข้ามาดูของกรุบกรุบ ของสวยเยอะอยู่ เนี่ย วิสีนี้น่ารัก ครับ ตรงนี้นี่ on sale นะครับลูกเต๋าน่ารัก <laughs> มาดูไม่เดี๋ยวเลี้ยงเลยเหมือนกันเลยลูกเต๋า ข้างนี้ก็น่ารัก อะไรมา น่ารักดี สีน่ารักเลย combination สีโอเคเลย สวย นี่ รองเท้า แฟลตในตำนานอุ้ยคู่นี้สวยอ่ะ คู่ล็อกสตัดอะไรเนี่ยน่ารักอ่ะ โอ้สาขานี้ใหญ่มากนะ ไม่เคยเดินเข้ามาดูเลย ใหญ่จริงของเยอะมากมุมนี้น่ารัก แต่งน่ารักเชียว น่ารักอุ้ยของเยอะมากของน่าจะครบแบบ ทั้งแบรนด์เลยอะ แล้วก็ปิด vlog วันนี้นะคะมาซื้อของที่ซูเปอร์จ้าแล้วก็เดี๋ยวจะเข้าบ้านแล้วนะครับทุกคนนี่